ท่านทั้งหลาย พระศาสดากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ท่านทั้งหลาย แดนเกิดแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรแดนเกิดแห่งกรรมคือผัสสะหรือสัมผัส ท่านทั้งหลาย ความเป็นต่างกันแห่งกรรมมีอยู่อย่างไร กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ นี้คือความเป็นต่างกันแห่งกรรม ท่านทั้งหลาย ผลแห่งกรรมเป็นอย่างไร ผลแห่งกรรมทั้งหลาย มีอยู่อย่าง กรรมให้ผลในทันใดหรือว่าผลในเวลาถัดมา หรือว่าผลในเวลาถัดมาอีก นี้เรียกว่า ผลแห่งกรรมทั้งหลาย ความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไร ความดับแห่งกรรมมี เพราะมีความดับแห่งผัสสะ มรรคประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเอง เป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบ สัมมาอาชีโวอาชีพชอบ สัมมาวายาโมพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นชอบ ท่านทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดแจ้งซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งแดนเกิดแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดความเป็นต่างกันแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งความดับไม่เหลือแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งทางปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมอย่างนี้ เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดพรหมจรรย์ อันเป็นส่วนแห่งความชำระกิเลส เป็นที่ดับแห่งกรรมข้อที่กล่าวว่าเธอทั้งหลายพึงทราบกรรม แดนเกิดแห่งกรรม ความเป็นต่างกันแห่งกรรม ผลแห่งกรรม ความดับไม่เหลือแห่งกรรมวิธีปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ดังนี้นั้นอาศัยข้อความนี้กล่าวแล้วอ้างอิงไตร บาลีสยามรัฐออ่างนิคหิต 22/464 334 อริยะ1025 ท่านทั้งหลาย กรรมเก่าเป็นอย่างไร ตาพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ หูพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ จมูกพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ลิ้นพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ กายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ใจพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น มีความรู้สึกต่อนี้เรียกว่ากรรมเก่า กรรมใหม่เป็นอย่างไรบุคคลกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในการบัดนี้อันใด นี้เรียกว่ากรรมใหม่ ท่านทั้งหลาย ความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไร เพราะความดับแห่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใด นี้เรียกว่า ความดับไม่เหลือแห่งกรรม ท่านทั้งหลาย วิธีปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้น คือมรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเองได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบ สัมมาอาชีโวอาชีพชอบ สัมมาวายาโมพยายามชอบ สัมมาสติระลึกรู้ชอบสัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นชอบ ท่านทั้งหลาย กิจอันใด ที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่พวกท่านทั้งหลายกิจอันนั้นศาสดาผู้เอ็นดู ได้ทำแล้วแก่พวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายนี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนศาสดาอ้างอิงคำพูดจากปากพุทธเจ้าตามไตรปิฎกะ บาลีสยามรัฐ สังยุตตนิกายเล่มที่18หน้าที่ข้อที่227บัดนี้ก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้เพียงเท่านี้บาย บาย